นี้ด้วยนี่ ตายหมดแล้วดูสิ มันไม่มีอันนั้นเลย ไปดูไปดูข้าวก่อนได้ไหมอะมานี่มา หอมมากเลยหอมกลิ่นข้าวมากเลยพี่เคยทำนาไหมพี่ ไม่เคยเลยเหรอ โอ้ยเจ้าเกิดบ่สุสาดแล้วจะบ่ได้เฮ็ดนาคือข่อย เอาเสียมไม่เอื้อยนะตา เออตายละอุ้ยมดกัดเลยวะเฮ้ย โอ้ยตายละ มดกัดฉันเอาเกิบวุดมาน้ำแน่ อุ้ย กัดมดกัดน่ะ มดมดนะคะมดนะ โอ้ยนี่ไงเกี่ยวข้าวแล้ว หอมเลยหอมกลิ่นข้าวเลยทุกคน ดูสิมาพี่มา มาเดินดูตรงนี้
ต้องการมด
โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยตายละ หมดกัดข่อย ขั้นอยู่เด้อเนี่ย <laughs> เกี่ยวแล้วเขาเกี่ยวแล้ว มาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าตัวเองไม่ได้มานะคะวันนี้ไปนู่นนี่นั่นแล้วมันก็เลยมาดูเนี่ยค่ะเกี่ยวเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยคือ คือผลของขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ฟองนะคะอยู่ที่ ยู เอส เอ นะคะโอ้ยมดกัด มดกัดอ่ะ กัดเจ็บมากเลยอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
อืมมามาขอเกิบเนี่ย มันกัดคอยนี่ อ่ะ มามา เอาไงนั่นล่ะ เออระวังเด้อ
เปลี่ยนเลยไหมคะ
เออ บ่เอาที่มันนี่ก่อนมันเป็นหยังอันเฮาเฮายางไปเพราะว่าเออสิลงไปเบิ่งว่ามันมีอันนั้นบ่ปลาขอนบ่นี่นะ นี่ไงนาหนูอยู่ตรงนี้ นี่ไงก็นี่ไงยาวไปนู่นเลย โน่นเลย บ่พุ่น เออ เดี๋ยวนะหนูดูก่อนว่า แป๊บหนึ่ง โอ้ย
สวัสดีสาวหมอลำติดดิน
ต้องไปตรงนั้นน่ะมันถึงไม่มีไม่มีหญ้าน่ะ คอยสิไปเบิ้งเขาคอย พี่ก็ไปเดินตรงนั้นกันเหมือนกับต้านั่นเออ หนูจะมาดู อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ หอมกลิ่นฟางมากเลยเนาะ ดูสิน้องจอยบอกน้องจอยหอมมากใช่ไหมจอย
สวัสดีค่ะทุกคน ได้เข้าหลายบอเพิ่นว่า
อ๋อคือคือเอาสินะคะพี่น้องตอนนี้นะคะดอกออกกับว่าท่านหูว่าได้เขาร้ายบ่ได้เขาร้ายคือเรื่องของเรื่องเมื่อคืนนะคะไป ไปไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะของพี่ บิ๊กวันนะคะสิบปีพี่บาถามทางนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ไปนอนโขงเจียมนะคะไปนอนโขงเจียมกับคุณ เอื้อกับพี่ธเนศนะคะแล้วก็คุณติ๋มแล้วก็พี่ เอ่อพี่อึ่งนะคะต้องบอกว่าขอบคุณกับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะคะเมื่อคืนเนาะอากาศเย็นมากอยากบอกว่าหนาวมากเลยใส่เสื้อกันหนาวแบบไม่ได้รับโอโซนบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วไปถึงประมาณเกือบเกือบเกือบหกทุ่มนะคะเมื่อคืนหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็บอกว่าขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งไลฟ์กลุ่มปิดคอนเสิร์ตของพี่บิ๊กวันนะคะ จะน้อยจะมากแต่ทุกคนมาให้กำลังใจเมื่อวานเมื่อคืนนะคะต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะแฟนเพลงสุขุสุคนนะคะและบานี้ดอกออกก็เลยกลับมาเพิ่งมาหอดวังหานาทีสิบนาทีนะคะอดใจบ่ไหวเพราะว่าเฒ่าพอที่ว่ามาพอกันมื้อนั้นอยู่เถียงนาพี่น้องจำได้บ่ ที่ดอกอ้อไลฟ์สดมื้อนั้นนะคะคุณพ่อบอกว่า ลูก ลูกสีอันอีหยังก็ ลูกสิสีเขาบ่พ่อสิสีมื้อนี้เพิ่นว่าอ้อตีมาบ่ได้มื้อคืนเพราะเมื่อยแฮงลุกบ่ไหวตั้งแต่หกโมงเช้ามื้อคืนเนี่ยนอนตีสามตีสี่นะคะว่าสิไปเบิ่งตะเว้นขึ้นอยู่ผาชนะใดก็บ่ได้ไปเพราะหยังบุกน้องดึงขาสุคนก็บ่ตื่นเพราะว่า ทุกคนไม่ไหวเขาไม่ได้เป็นเหมือนเราเพราะเราเป็น ไอดอลเราคือแบบเป็นคนที่แข็งแกร่งแต่บางทีใช้พลังงานของร่างกายเยอะก็ไม่ดีนะคะไม่อยากให้ทุกคนใช้พลังงานเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าใช้พลังงานเยอะมากเกินไปเหมือนเครื่องยนต์เราเนี่ยมันจะสั้นลงไม่ฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเครื่องยนต์จะใช้งานได้นานยาวยาวนานก็ต้องแบบดูแลร่างกายตัวเองเหมือนเครื่องยนต์เรานะคะมิฉะนั้นอย่าสิใส่พลังงานหลายคือจังดอกออเด้อพี่น้องแล้วพี่น้องถามมาว่า ได้เข้าหลายบ่บ่ทันได้พออีพออยู่ข่อยมาเบิ่งหน้าข่อยก่อนว่ามันได้หลายปานใดข่อยก็บ่ฮู้
ตีได้แล้วบ่
ข่อยก็เลยมาเบิ่งข่อยถือเสียมมานำนะคะว่ามีกระปงกระปูบ่แต่ตอนนี้กระปูก็สิตื่นข่อยแล้วนี่จะยินเสียงแต่จิ้งหรีดนะคะ มึงเนี่ยแห้งเลยคันแม่นบ่สีมื้อนี้นะคะพี่น้องฮู้บ่ว่า สงสัยข้าวมันจะกรอบมากเลยข่อยอยากเห็นเม็ดข้าวข่อยเมื่อวานข่อยก็มาเบิ่งน่ะดิแต่ว่ามื้อนี้มันก็บ่ได้ละบรรยากาศเบิ่งติล่ะแต่ว่าหน้าเขาก็ยังทันได้สีอยู่ข้างนั่นนะคะ ของเจ้าของนาตรงนั้นยังไม่สีแต่ของเราสีแล้วเนี่ยค่ะของหนูมาอย่างนี้พี่มันก็จะยาวไปอย่างนี้แหละ จนถนนเส้นนั้นน่ะแล้วตัวนี้ก็สุดไปตรงโน้น ต้นยูคาลิปตัสนู่นฝั่งนู้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศของอุบลนะคะมื้อนี้หนาวบ่เมื่อกี้เนี่ย ฝนกระตกนะคะในระหว่าง เดินทางมาจากโขงเจียมนะคะ เพิ่งมาฮอดอำเภอ วารินชำราบนะคะอยู่หม่องนี้ที่ออยืนก็อยู่ใกล้ๆกับมออุบลนะคะบ่ไกลกันนะคะอยู่เยื้องๆนะคะอนาคตนะคะถ้าแม่น มีเงินมีทองดอกออกกะสิอยากเฮ็ดเป็นสถานที่นะคะ พักผ่อน กายานะคะ <laughs> พักผ่อนกายาก็คือเอาเอาเสียมไปขุดไหมลูกหาเสียมขุดกระปูเนี่ย พักผ่อนแล้วทำเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเนาะอาจจะเป็นร้านกาแฟกาแฟบ่หรือยังก็ว่าไปนะคะหรือสิร้านหมูจุ่มกลางทงหน้าก็ว่าไปเนาะเออ เออก็อยากอยากอยากแบบอะไรเขาเรียกอยากให้ทุกคนนะคะมาดูถ้ามีโอกาสมาแวะดอกออได้นะคะแต่ต้องบอกล่วงหน้านะคะจะได้ต้อนรับอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ไปที่ <coughs> โขงเจียมมาขอบคุณ คุณธเนศนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณเอื้อเนาะได้ได้ได้เบิ่งวิถีชีวิตคือเพิ่นนะคะมีความสุขนะคะในครอบครัวนะคะผลมีลูกมี สามีนะคะแล้วก็ได้ดำเนินชีวิตแบบธรรมชาตินะคะก็ได้ถามเพิ่นเมื่อเช้านี้ก็โอ้ได้ไอเดียจากเพิ่นหลายนะคะส่วนดอกอ้อเองเครื่องสีเขาอยู่ทั้งหมดมันดังส่วนดอกอ้อเองก็
บรรยากาศดีคิดฮอดบ้านน้ำยืนเลยจ้า
มามา มาแชร์ประสบการณ์นะคะมาเบิ่งว่าเขาได้หลายเท่าใดนะคะบ่ฮู้นะคะตอนนี้อีหยังก็จอย พี่นั้นอยู่ไหนล่ะคิมการถึงไหนละ กูว่ายังไม่มาไม่ถึงนะเนี่ย
ทุ่งนาอยู่ที่ไหนจักไร่น้อ
จากโมเนจักไรน่ะจะสี่ไรหรือหาไรนี่ล่ะจ้า อยู่ประมาณนี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้นี่หาหูกบหูเขียดนี่บ่เห็นเลย อืม ไม่มีเลยนะเนี่ยมันเป็นน้ำเลยนะเนี่ย อ๋อนี่เป็นน้ำ เนี่ย มันก็จะเป็นน้ำ ไม่มีเลยเนาะดูสิ นี่ล่ะ ขอบคุณพี่ฟ้องเด้อค่ะที่เพิ่น จ้างคนเกี่ยวข้าวให้นะคะนี่แหละค่ะสี่หรือห้าหรือเจ็ดหรือแปดไร่เนี่ยขอบ่แน่ใจบ่น่าสิเกินสิบไร่หรอกนะคะ จากโน่นมาพี่ อ๋อ น่าจะประมาณสิบ เอ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องไปถามแม่ดูว่ามันกี่ไร่
คุณจำรูนบอกว่าคือความสุขที่แท้จริงอยากเดินชมทุ่งด้วยครับ
มาเลยค่ะพี่มาเลยอยากเดินชมทุ่งด้วยมาเลยนะคะ
ท้องฟ้าสวยมาก
เดี๋ยวจะสูดอากาศบรรยากาศบริสุทธิ์ให้ทุกคนได้แบบ หอมอีหลีหอมกับปูด้วยนี่
เขาบอกว่าพี่พุ่มพวงบอกว่าพี่ดอกอ้อขุดปูแน่จ้า
มันหากับปูบ่เห็นเดียวจะไปขุดหูใดล่ะ น้อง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 หลานก่อนถามหลานก่อน
น้องพันธุ์มาหารูปู
น้องพันหาหูรูปูที่ลูกเห็นไหมมันค่ำแล้วนะว่ามันไม่มีอะเนาะ รูปูน่ะลูก หนูเห็นรูปูหนูเคยรู้รูปูไหม ไม่รู้จักรูปูไทยกรุงเทพบ่หูจักเลยละว่าสัน เบิ่งให้สัมผัสเนี่ยไปหยังคือพอบ่เคยพาไปทางไห้ทางหน้าบ่ ฮะ รู้ดูสูงมากเลยอ่ะดูสูงกว่าน้าอ้อมาขยับมาอย่าไปยืนที่สูงเดี๋ยวมันสูงกว่าน้าอ้อ
บรรยากาศตอนเย็นน่าจะหนาวแล้วครับพี่บุญชอบ
เออสวัสดีพี่บุญชอบขอบคุณด้วยนะคะพี่บุญชอบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่ชายที่น่ารักและก็แสนดีของเรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ อันดอกออกกับมามาทงมาหน้านะคะหลังจากมาจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนพี่ชอบก็เลยมาคงภาพพาน้องพานงมาหลานมาเบิ่งนะคะว่ามีหยังเกาะ มาสิมาคุดกับปูกับคำแล้วนะคะเลยเห็นบรรยากาศซ้ำนี่นะคะบ่เป็นหยังได้เห็นแล้วมีความสุขแล้วมาสูดอากาศบริสุทธิ์ลมหายใจแบบ ได้กินไอแบบขี้ตมนี่แม่แล้วก็เมื่อกี้พี่จอยลงมาหุ้ยมีหนูชอบมากเลย ได้กลิ่นอากาศที่แบบ อะไรนะเขาเรียก
ฟางกิน
กลิ่นฟางข้าวนะทุกคนเออเขาบอกว่าเสียงนกแจนแวนร้องเพลงแคนกล่อมทุ่งนาข้าว แผ่วสายลมหนาว ยามเช้าหยอกเย้าข้าวรวง เสียงปีลำเฟืองไผ่นอเป่าเศร้า ไปถึงสวง สะกิดให้น้องเป็นห่วง ฝากลมทวงห่วงสัญญาใจ บรรยากาศมันพุ่นพุ่นพุ่นเมืองอันอันผู้ไทย เอ็ม วี ญี่ปุ่นไอายคอยพุ่นพระเอก
พระเอกเอ็มวี
เอ็ม วี ไอายคอยโอ้ยทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวพุ่นนะ
เขาบอกว่าถ้าสิได้เข้าหลายน้อเพิ่นว่า
เข้าได้หลายอยู่ค่ะวันนี้พี่กิ๊บมาดูทุ่งนาบ้านดอกอ้อนะเนี่ยพี่กิ๊บเนี่ยกับหลานน้อง
น้องพัน
น้องพันธุ์นะคะมาดูน้าอ้อ
บอกพี่ตาบอกว่าอยากจะสร้างอะไรติดต่อสอบถามได้ครับ
พี่ตา
พี่ตานันทชัยก็บอกว่าถ้าพี่อ้อจะสร้างอะไรอะค่ะพี่นาง
อ๋อให้ปรึกษาได้ใช่ไหมคะ
ให้ให้ติดต่อได้
อุ้ยได้ได้ขอบคุณค่ะพี่ตาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ้อจะอันนี้เป็นโครงการที่อ้ออยากอยากเฮ็ดอีหลีนะคะอันนี้ก็คืออยู่ข้างหน้าอ้อนี่มันเป็นถนนนะคะถนนที่เชื่อมต่อนะคะนั่นคือเอ่อที่น้องต้ายืนนะคะข้างบนน่ะถนนเชื่อมต่ออ่าตอนนี้เนี่ยเพิ่นเฮ็ดคอนกรีตมาแล้วนะคะและบานี้มาต่อมาจากมออุบลนะคะถนนเส้นใหญ่นั่นก็คือถนนเส้นเดชอุดมเดชอุดมกับวลินชำราบนะคะนั่นเส้นนั่นนะคะตรงหน้าที่ดอกอ้อตัวนี้นะคะที่หน้าปกติก็คือหน้านี่คือโมเมนหน้ามูลหน้ามั่งนะคะอันนี้คือหน้าดอกอ้อเก็บเงินซื้อนะคะเก็บเงินซื้อก็ได้หน้าธงนี่มากตั้งแต่เป็นนักห้องนะคะได้หน้าธงหนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่งนี้สิเป็นถนนนะคะจริงๆแล้วอยากได้ตรงนี้ติดถนนแต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้พอกันจังเทื่อเนาะสิขอซื้อเพิ่นนี่นะเพิ่นสิบ่ขายบ่ว่าเพิ่นมีแค่แปดไร่นึงอย่ามองนี่สิขอซื้อเพิ่นได้แหม เพราะว่ายังมันมันจะได้ติดกันนะนะมันจะได้เป็นอาณาจักรเฮ็ดได้ดีเลยเนาะอันนี้คืออยากปลูกต้นไม้นะครับดอกอ้ออยากปลูกต้นไม้เพราะว่าหยังดอกอ้อมักต้นไม้อ้อว่ามันต้นไม้ถ้าปลูกขึ้นแล้วมันเป็นแบบมันร่มรื่น เวลาเราสูดอากาศหายใจแล้วมันมีความสุขมันมันสดชื่นนะมันเหมือนออกซิเจนออกออกซิเจนหรือออกหยังเพิ่น ต้า อากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้มันเรียกออกซิเจนหรืออะไร โอโซนใช่ไหม อ๋อโอเคนั่นแหละอากาศโอโซนจากต้นไม้นั่นแหละบ่ฮู้จักอีหยังเราก็เอิ้นข้อยจำบ่ได้ข้อยเรียนข้อยเอาส่งครูบ่ได้จบปริญญาตรีเจ้าข้อยบ่จื่อข้อยสมองข้อยหลายอย่างหลายแนวข้อยคิดแต่ละมื้อเนาะ ก็สู้ไปนะคะบ่ทันได้ร่ำรวยดอกพี่น้องก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าแต่ว่าเฮ็ดจังใดได้มันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่เฮา เก็บเงินไว้แล้วก็ซื้อหน้าตรงนี้นะคะก็ก็ดีใจนะคะก็เลยได้มาปลูกนะคะอยากปลูกเฮ็ดเป็นอาณาจักรค่ะเพียนั่นอยากเฮ็ดเป็นแบบว่า เขาเอิ้นหยังเกาะคุดซาน้อยนึงแล้วก็ทุ่งถามว่าโคกหนองนาใช่โคกหนองนาแต่ว่าอาแดปเป็นทันสมัยแต่ว่ามีมีสะพานยางแล้วก็ย่อนขา เก็บนั่นเก็บนี่ได้โอ้ยหลายอย่างนะคะคิดอยากเฮ็ดเป็นร้านกาแฟแบบ แบบคันทรีคันทรีนะเป็นคันทรีแต่ว่าคันทรีแบบ เป็นตะยูน่ะนะแบบบ้านๆนั่นแหละเออข่อยมักแบบโบราณน่ะเออมีเกียนมีเกินหยังสิเนาะเฮ็ดเขาในพื้นที่เนี่ยมันสามารถปลูกข้าวได้นำปลูกแนวอยากแนวกินนะคะคือเฮาอยากหยังเฮาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านคือจังของคุณ คุณอื้อคุณเอื้อนะคะเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี่ล่ะค่ะก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ด เศรษฐกิจพอเพียงเนาะเอิ้นแม่นเพราะว่าหยังพออยู่ในเมืองเนี่ยมันแข่งขันกันรถก็ติดหาสิได้กินข้าวกินน้ำนี่ก็โอ้ยถ้าผู้ใดปวดท้องอยู่บนทางด่วนนี่บ่มีสิทธิ์เลยเข้าห้องน้ำก็บ่ได้เลยต้องนั่ง ขี่อยู่ในรถล่ะพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ <laughs> แต่ว่าก็บ่ทันเคยจักเทื่อดอกโชคดีอยู่พอไปเวลาปวดท้องในทางด่วนเนี่ยโอ้ยในกรุงเทพกรุงไทยจักสิไปเข้าห้องน้ำไสบ้านบ้านเฮายังแล่นเข้าป่าได้เนาะอันนี้เออฝนตกใช่ไหมนี่อุ้ยอุ้ยขึ้นได้แล้วพี่ทั้งนั้นนะฝนมันตก บ้านเฮาก็ยังได้เข้าป่าเข้าดงได้แต่ว่านี่มันเข้าไปไม่ได้แต่มันฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะต้องเดินไปตรงนั้นมันตกบวกนะพี่พี่ระวังมันตกบวกนะ รู้จักบวกไหม อันระวังอันเจ้าผ้าลูกเจ้าตกอันนั้นไหนที่ต้มได้นั่นน่ะ ไปไม่ได้นะลูกทั้งนั้นน่ะ ไม่ได้เดี๋ยวมาทางนี้ทั้งนั้น มันมีน้ำนะ โอ้ยข่อยอีโตนลงเถ่าล่าคอดเจ้าได้นี่ มายังขีดต้มน้ำข่อยเนี่ยบรรยากาศมึงเนี่ยนี่ แต่ตอนนี้แบบว่าปกติต้องเอาอันนี้มาถางไงแต่ว่าไม่ได้เอามาระวังนะลูก โอ้ยหอมแห้งกลิ่นไอธรรมชาติ <laughs> ข่อยเร็วเถอะได้มืดก็มืดเร็วแถวบันเนี่ย นึกว่ามันมืดใส่เฮาบ่ระวังนะพี่กิฟ
พี่แซม พี่แซมไปไหนแล้ว
ไปไหนล่ะลูกพี่แซมไปไหนล่ะลูกฮะ
หน้าหนาวไง
ไอ้นะ
หน้าหนาวมันก็เลยมืดเร็ว
โอ้หน้าหนาวมืดมืดไวมันค่ำเร็วอะเนาะเออใช่ใช่
หกโมงนี้ก็สามทุ่มอ่ะ
เออเออใช่ฮะ เออเขาเหี่ยได้นี่มันเขาเราบริเก็บเขาต้องเอาเกี่ยว ตัวนี้มันเหลือ
เกี่ยวมาเกี่ยวดิ
เออต้องเอาเคี่ยวมาเกี่ยวได้นี่เห็นบ่ลืม ใช่ใช่
โอ้ยแค่นี้ไม่ต้องมาเคี้ยวหรอก
ไม่เกี่ยวให้เป็ดไงพี่
เอาให้นงนกมันกินเถอะ
ฮะมันไม่ อู้ อืม หอมแห้งเนี่ย เนี่ยมันอุ้ยมันกรอบข้าวงามมากเลยดูสิ เนี่ย กูว่าอัน อีเสียมขี่รถจักรยานมานี่อันอหย่างก็มาบ่ได้มั้งมันมันผสมอหย่างนั่น โอ้ย ตายแล้วกูมองบ่เห็น อืม มืดเร็วจัง โอ้ย ฝนพี่น้องเอา มาคำโพดเลยมาเห็นซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง อะ ลาพี่น้องไปก่อนเลยเด้อค่ะมันคำแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้พามาเบิ่งว่าสิไปขุดกับปูเอาไว้มื้อหน้าเนาะ
เขาบอกว่ามื้ออื่นก็รวยแล้วเพิ่นว่า
เออสาธุให้ดอกอ้อถือเลขรางวัลที่หนึ่งได้แม่สมพรปากพี่น้องให้รวยสุขุสุคนคือกัน อันข่อยทุกข์ข่อยยากข่อยก็อยากลำ อยากถือเลขอยู่น้ำเนาะแต่ไหนเมื่อแรงก็ขอให้ฝันดีเนาะเออตะลุนหวยก่อนโอ้ย มื้ออื่นแบบเลขออกได้นี่แมันบ่อ่ะอุ้ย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  มดกัดข่อย มดกัดข่อยอ้ายแม่ โอเคลาพี่น้องไปก่อนเลยนะคะให้ถือหวยรวยเบอร์สุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะตอนนี้มดกัดดอกอ่อแล้วลาไปก่อนละค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ